การปฏิบัติตามความพอเหมาะพอสม ตามฐานะตามภาวะของตนนั้นมีความหมายว่าตามฐานะคือฐานะของบุคคล คือบุคคลเนี่ยมีฐานะเช่นไร ฐานะเช่นนี้คือฐานะเป็นคฤหัสถ์หรือว่าเป็นบรรพชิต ดังนั้นแล้วตามฐานะอันนี้อย่างเป็นคฤหัสถ์การที่จะเป็นคฤหัสถ์ที่ดีก็ต้องมีความประพฤติปฏิบัติอยู่ในศีลในธรรม แล้วศีลของคฤหัสถ์นั้นซึ่งก็คือศีลห้า ศีลห้านั้นเป็นมนุษยธรรม คือเป็นธรรมของมนุษย์ ศีลห้านั้นเป็นพื้นฐานของศีลธรรมทั้งปวง ดังนั้นเนี่ยศีลห้าเนี่ยถ้าเรารักษาได้ดีในฐานะที่เป็นคฤหัสถ์เราก็จะเป็นผู้มีความหมดจดดีตามแบบของคฤหัสถ์ ถ้าเรารักษาศีลห้าได้อย่างเข้าใจ เราก็จะเป็นผู้ที่ไม่ก่อเวรก่อภัยแก่ผู้ใดไม่ละเมิดสิทธิผู้ใด เรามีความเคารพในความเป็นมนุษย์ของกันและกันเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สังคมก็มีความต้องการ ดังนั้นแล้วผู้ที่รักษาศีลห้าได้อย่างดีเนี่ยถือว่าเป็นคฤหัสถ์ที่ดีมาก ดังนั้นแล้วคฤหัสถ์บางคนเนี่ยต้องการที่จะบรรลุถึงภูมิธรรมขั้นสูงกว่านี้ อย่างน้อยก็ต้องมีศีลห้า แล้วก็พิจารณาธรรมที่เป็นธรรมที่ทำให้กิเลสนั้นก็ลดไปตามลำดับ แต่ศีลนั้นก็ต้องมีลักษณะของศีลที่เป็นของคฤหัสถ์จะไปรักษาศีลรักษาข้อวัดแบบพระภิกษุสงฆ์นั้นย่อมเป็นความยากลำบากและก็ไม่มีความจำเป็น ส่วนผู้ที่อยู่ในฐานะที่เป็นนักบวชเนี่ยซึ่งมีศีลมีธรรมมีข้อวัดอย่างไร ก็ต้องรักษาศีลนั้นไว้ให้ดี นั่นหมายความว่าฐานะของตนนั้นต้องการเป็นผู้ที่มีภาวะของผู้ที่หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะคือบรรลุพระอรหันต์ดังนั้นการรักษาศีลแบบผู้ที่เป็นผู้ที่ถือบวชนั้น จึงเป็นผู้ที่ปฏิบัติเพื่อเอามรรคผลนิพพาน ดังนั้นจะบอกว่าศีลห้าดีแล้วก็รักษาแค่ศีลห้าก็ไม่ได้เพราะตนอยู่ในฐานะของความเป็นบรรพชิตดังนั้นแล้วการรักษาศีลถ้าอยู่ในฐานะพอเหมาะพอสมแก่ฐานะของตน คือคฤหัสถ์ก็ถือศีลคฤหัสถ์ให้ดี คนที่เป็นบรรพชิตก็รักษาศีลของบรรพชิตให้ดี อย่างนี้ก็จะทำให้การประพฤติปฏิบัติในธรรมของตนนั้นดำเนินไปได้ด้วยดี ไม่ติดขัดในเรื่องที่ว่าสำหรับคนบางคนที่บอกว่าถือศีลห้ายังไม่สะอาดไปอย่างนั้นนะก็จะไม่มีภาวะเช่นนี้ เพราะว่าศีลห้าก็สะอาดแบบศีลห้าศีลสิบก็สะอาดแบบศีลสิบศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดประพฤติปฏิบัติได้ดีดังนั้นก็ถือว่าเป็นผู้หมดจดตามฐานะที่ต้องรักษาศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดนั่นเอง ดังนั้นถ้าเราตั้งใจรักษาศีลให้ดีอย่างนี้แล้ว ประโยชน์ที่เกิดขึ้นก็คือเราจะได้ประพฤติปฏิบัติธรรมได้อย่างราบรื่น ไม่มีความคิดวิตกกังวลว่าเรานั้นเป็นคนยังไม่ดี งั้นเราดีแน่นอนดีตามฐานะของตนตามภาวะของตนนั่นเอง